สวัสดีพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกแล้ว กับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้มาอัปเดตข่าวสารพี่น้อง ช่วงนี้กะ มันสำปะหลังราคาค่อนดีค่อนข้างจะดีพี่น้อง ถือว่าราคาดีกว่าทุกปีเลยล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ราคามันหัวกะ ทางลานมันเพิ่นก็รับซื้ออยู่ที่แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นรับซื้ออยู่ที่กิโลละ สี่บาทพี่น้อง หรือตันละ สี่พัน ส่วนแป้งที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็จะรับซื้ออยู่ที่ สามบาทหกสิบสตางค์พี่น้อง ถือว่าราคาค่อนข้างจะดี ช่วงนี้ก็หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งก็คือมันสำปะหลังพี่น้อง ปลูกพืชหมุนเวียนในแปลงนาข้าวกะทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นมันสำปะหลัง มันทนแล้งพี่น้อง มันระยะสั้น ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณ สี่เดือนถึงห้าเดือน มันม่วนพันธุ์นี่จะเป็นในค่อนข้างจะทนแล้ง แต่ถ้าปลูกก็จะปลูกแปลงนี้ก็ปลูกอยู่ช่วงเดือนธันวาพี่น้อง วันที่สิบห้าธันวากะมื้อนี้ก็วันที่สิบหกมกราแล้วพี่น้อง ก็ได้เวลาสองเดือนพอดีพี่น้อง แปลงนี้ก็อยู่มีสาอยู่ก็เลยได้สูบน้ำลงแปลงพี่น้อง ก็เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้เพิ่น ก็สูบเข้าตามร่องยกร่องแหละพี่น้อง นี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่หมุนเวียนช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตจากแปลงนาข้าวแล้วพี่น้อง จากไร่นาเฮาแล้วก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับไอ้มันระยะสั้นมันทนแล้ง เพราะว่าปีนี้มันเฮาก็ราคารับซื้อตามลานมันก็ถือว่าราคาค่อนข้างจะสูงกว่าทุกปีอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเฮ็ดเกษตรหมุนเวียนพี่น้อง เบิดจากหน้าไร่หน้านาแล้วก็ปลูกมันระยะสั้น บางพื้นที่เพิ่นก็ปลูกเป็นข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพด ข้าวโพดไอ้กินฝักแหน่ ข้าวโพดอาหารสัตว์แหน่ บางพื้นที่เพิ่นก็ปลูกมันสำปะหลังพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆของช่อง Phongneng Channel สำหรับคลิปนี้พ่อหน่อยกะโตขอตัวลาไปก่อน กล่าวคำว่าสวัสดีพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปคลิปหน้าครับ